นะครับมันเปิดโอกาสให้เขานะครับแล้วก็ไม่มีใคร โดยเฉพาะทางผู้ที่มีตรวจสอบไม่ว่าจะสหพันธ์เอเชียหรือแม้กระทั่งสหพันธ์โลกเนี่ยก็ไม่ได้ ยังไม่ได้มาเข้ามาจริงจังกับเรื่องอย่างนี้นะครับซึ่งก็มีการพูดคุยกันเรื่องนี้หลายประเทศนะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันแต่ว่าก็ไม่ได้ในเมื่อยังไม่มี มาตรการหรือยังไม่มี ข้อชี้ขาดนะครับสำหรับนักกีฬานะครับเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขาก็อยู่ในกฎกติกาที่ในเมื่อเปิดโอกาสให้เขาเล่นได้เราก็ต้องให้เขาเล่นนะครับส่วนว่าจะเป็นคิดกันอย่างไรอะไรยังไงเนี่ย เราก็ คงต้องปล่อยให้เป็นผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจจริงๆนะครับทางฝ่ายการแพทย์ของสหพันธ์ volleyball เอเชียหรือทางส่วนของสหพันธ์โลกเนี่ยก็ เราต้องคงฟังเขานะครับซึ่งก็ทราบมาว่าเขา ก็มีความ คิดอยู่เหมือนกันนะครับว่าอาจจะต้องมีการ ตรวจเพศกันหรืออะไรกันอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตรงนี้ก็คงต้องปล่อยให้เป็นผู้ที่เขารับผิดชอบนะครับในส่วนของเราในฐานะสมาคมเราก็คงต้องในเมื่อเงื่อนไขเขาให้เราก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาเราคงไปจำกัดไม่ได้นะครับเราคงไปเรียกร้องไม่ได้ยกเว้นจะมีการแสดงความคิดเห็นก็เป็นเรื่องความคิดเห็นส่วนตัวไม่ใช่เป็นความคิดเห็นเชิงระบบหรือเชิงกฎกติกานะครับอันนี้เราก็คงต้องยอมรับแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ทุกคนก็พิจารณาได้นะครับว่าอะไรมันเกิดขึ้นแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะกีฬามันก็เป็นอย่างนี้นะครับในเมื่อ กติกามันให้นะครับเปิดโอกาสให้เขาเล่นเราก็ต้องยอมรับนะครับในกติกาที่เกิดขึ้น